修正白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls เช่นเคย วันนี้มารีวิวกันเทนไบฟ้านะฮะ หรือว่าตัวละครจากตู้ล่าสุดตู้เหล่าอารันคาตกชั้นนะฮะ ก็จะมี อยู่หลายตัว นั่นก็คือเจรุจิ ดอนโดนี่ แล้วก็กันเทนไบ กันเทนไบตัวนี้มาในรูปแบบสีฟ้านะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่ริงดี แล้วก็มีประโยชน์ สุดๆ ค่อนข้างที่จะ ดูดี แต่ว่าในเรื่องของ ability หรือว่า skill การเล่น อันนี้เดี๋ยวต้อง ดูกันอีกทีว่าตัวเขานั้น โอเคไหม ผ่านไหมนะฮะ กันเทนไบนั้นก็ เป็นตัวหนึ่ง ที่ออกแนว มีประโยชน์ ผมว่าเน้นไปทางมีประโยชน์นะ ความสามารถอาจจะไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่ เป็นอารันคาครับสังหารสแตนลิทเทิลเป็นผู้สังหารที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ดีมากๆฮะ มีลิงก์ drop น้ำหอมเล็กสีแดงบวก5ครับ เป็นลิงก์ที่ดีสุดๆครับ แล้วก็มี SP สูงถึง 839 เลย คือค่อนข้างที่จะ โอเคเลย Critical 371 ครับ แรงอยู่นะ Critical แรงครับ แล้วก็ SP ก็ไม่ได้ต่ำ ผู้สังหารก็ดี ไม้ตายติดแผลฉกรรจ์ ลิงก์นี่แหละที่ดูดีสุดๆ เลือดก็ถือว่าปกติในปัจจุบันนะ ATK ก็ปกติ ป้องกันก็โอเค ไม่ได้ต่ำ บางทีตัวปัจจุบันน่ะมันมีเลือด ตัวเมื่อก่อนมันมีเลือดอยู่แค่ประมาณ 1,000 นิดๆเองนะฮะ แต่ในตัวปัจจุบันถูกปรับมาให้เป็น 1,100 แล้วก็ 50 ขึ้นไป อันนี้ 1,163 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ ability กัน ability นะครับ ทุกการโจมตีเป็นท่าโจมตีสีแดงหรือว่าโจมตีใกล้ฮะ แล้วก็ทุกการโจมตีติดแผลฉกรรจ์ passive หลบฉุกเฉินบวก1ยกเลิกการ์ด แล้วก็ หลบหลีกความเสียหายจากควินซี่ 50% ability ความเสียหายปกติ 20 ความเสียหายแรง 40 ไม้ตาย 40 ลด cool time 12 drop น้ำหอมสีแดงบวก 5 นะฮะ นอกจากลิงก์แล้วตัวเขายัง drop ด้วยฮะ เพิ่มฮิตแรงบวก 1 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 2 วินาที 2 วิค่อนข้างน้อย แต่ว่าสำหรับแผลฉกรรจ์ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้ามากกว่านี้ถือว่าโกงแล้วฮะ Ability ที่ใช้ยากใช้เย็นครับ อารันคาสีฟ้าโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น 40% และอีก Ability หนึ่งที่ใช้ยากแต่ว่าใช้ง่ายกว่าอันนี้ ก็คือเมื่อศัตรูติดแผลฉกรรจ์จะแรงขึ้น 60% แค่ติดแผลฉกรรจ์อย่างเดียวฮะแรงขึ้น 60% ส่วนอันที่ว่าอารันคาสีฟ้าโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น 40% อันเนี้ยมันค่อนข้างยาก การที่จะให้เขาใช้ได้ง่ายคือตัวเขาต้องมีสถานะหนึ่งนั่นก็คือ ศัตรูสีแดงติดสถานะได้ง่ายขึ้นเนี่ยถ้าเขามีอันนี้นะฮะ มันจะสะดวกมากสำหรับ ability 2 อันนี้ ใน ลักษณะเนี้ยผมว่า ability 60% น่ะมันจะทำงานได้ง่ายกว่า แต่มันก็จะทำงานได้ไม่บ่อยสักเท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ ability 40% นี่สิ มันค่อนข้างที่จะ ยากหน่อย มันต้อง อรัญคาโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติด้วย ซึ่งปกตินะ ปกติผมว่า เวลาตัวติดสถานะผิดปกติเนี่ยเราโดนแผลฉกรรจ์เนี่ยเลือดมันจะลบพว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 บแล้วมันก็จะใกล้ตายแล้ว เราจะไปโจมตีมันทันหรือเปล่าเผลอๆมันจะตายก่อนนะผมว่านะ เดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูสำหรับกันเทนไบ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าใส่ของประเภทเพิ่มความแรงก็ได้ครับลด cool time หรือว่าเพิ่มความแรง ใส่ให้ตรงสีนะ ส่วนใน ID นี้ผมจะไม่ได้ใส่ให้ดูเพราะว่าเนื่องจาก มันเป็น ID ในโน้ตบุ๊กแล้วก็ มีไอเทมอยู่ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะลิงก์ก็น้อย ลิงก์ลด cool time ครับหรือว่าเพิ่มความแรงลด cool time สักอันแล้วก็เพิ่มความแรงสักอันหรือไม่ก็2อันไปเลย แต่อย่างน้อยๆขอให้มีเพิ่มความแรงด้วยสักอันหนึ่ง แล้วก็ของก็ใส่พวกเพิ่ม SP อรัญคานะฮะอรัญคา SP สีฟ้า ใส่ให้มันตรงสายนิดนึงมันก็จะได้แรงขึ้น ID ในโน้ตบุ๊กมันจะไม่ค่อยมี ของสักเท่าไหร่เลยมีน้อยนะตอนนี้กำลังดองอยู่ คิดว่าเดี๋ยวจะเปิดทีเดียวเลย ใครไม่มีสีไม่มีสายก็พยายามใส่ให้มันมีคุณสมบัติ2อันก็ได้ แล้วก็ใส่ให้มันเป็นสาย พลังกดดันวิญญาณ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีว่าตัวละครเขาเนี่ย การโจมตีการออก skill การ อะไรเนี่ยมันจะแบบ เก่งไหมมันจะหวือหวามันจะแบบอลังการไหม เพราะถ้าที่ดูจาก ability แล้วมันก็พอใช้ได้อยู่นะ ฮิตแรงบวก1ความเสียหายแรง40ใช่ไหม ติดสถานะ60ปกติเหมือนกับเขาแรงอยู่แค่140แต่ถ้าติดสถานะจะกลายเป็น200หรือว่า 200% แล้วถ้าติดอีก40ซึ่งเป็น ability ใช้ยากใช้เย็นก็กลายเป็น 240% แต่ผมว่าอันนั้นอ่ะ มันออกแบบมาเหมือนเราจะไม่ได้ใช้เลยด้วยแหละ ผมก็จะมาเล่นให้ดูแต่ว่าไม่ได้ไปเล่นในด่านน้ำหอม ด่านตรงสายของเขานะเพราะว่าหนึ่งเลยอันเนี้ยผมเล่นในโน้ตบุ๊กไม่ได้เสียบจอย แล้วก็เล่นกับคีย์บอร์ดอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบ ลำบากลำบนนิดนึงเลยมาเล่นในด่านที่คิดว่าชนะได้ง่ายดีกว่า
การโจมตีของเขาโอ้โหใกล้ฮะเป็นการโจมตีใกล้แล้วก็ใกล้แบบใกล้มากด้วยนะปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมฮะใกล้มากปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ท่าหนึ่งฮะ ปึ๊บโอ้ทุบพื้นด้านหน้าด้านหน้าแค่นิดเดียวเองนะ ต่อไปเป็นท่าสองปึ๊บท่าสองพุ่งไป พุ่งไปแบบสั้นมากฮะ ท่าสามฮะ โอ้โหท่าสาม damage รวบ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 ด้านหน้าฮะแล้วก็พุ่งไปต่อยด้วย นะท่าสองคือสั้นนะ ท่าหนึ่งก็ทุบด้านหน้า รู้สึกการทำ damage ของกันเทนไบจะเป็นลักษณะกลมๆด้านหน้าทั้งหมดเลยนะฮะเห็นไหมแม้กระทั่งท่าสามเองท่าสามแบบ ไม่กว้างเลยครับสำหรับตัวนี้ ผมรู้สึกว่าไม่โอเคเลย มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาทำมาแบบ แค่ลิงก์จริงๆดูจากการเล่นเลย นอกจากเราอวยจริงๆนะ ผมไม่ค่อยให้คะแนนเลย เนี่ยถ้าหนึ่งสั้นกลมด้านหน้า ถ้าสองก็กลมด้านหน้าในลักษณะกว้างนิดนึงแต่ไม่ยาว นะฮะ อ้าวทำไมเองเดินมาเจอเลือดก่อนแล้วเนี่ย ถ้าสองปึ๊บ ถ้าสามปึ๊บ ปึ๊บ อย่าทำคอยอย่าทำคอย การออก skill ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะออกไปทางแย่นะ มีท่าสามที่ว่าพอดูได้ท่าสามดูได้แต่ว่า ท่าสามกับ มัน ยังไงอะ มันไม่กว้างเลยครับมันค่อนข้างที่จะ สั้นไปหน่อยนะเนี่ย โอ้โห damage สั้นมาก damage ไม่กว้างเลยฮะ ดูไม่ตายกัน ต่อยลงพื้นทำไม ทำไมไม่ต่อยแชท ปั๊บ แต่เขาก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าเขามี ability ที่ว่า ติดลูกกินจะแรงขึ้น 60% อันนั้นก็พอกู้หน้าได้ ส่วนอีก ability หนึ่งก็คือติด ทีมปาร์ตี้โจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะจะแรงขึ้น 40% แต่อันนั้นคือแทบจะ ไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้ ability แทบจะไม่ติดประมาณนั้นนะฮะเท่าที่เล่นดูเห็นไหมครับ มันไม่ค่อยจะติดสถานะเลย แล้วพอมันติดสถานะมันก็จะตายแล้ว เรายังไม่ทันได้โจมตีมันเลย แกไม่ตายได้ไงเนี่ย แต่เขามีหลบหลีกควินซี่นะฮะ ข้อดีเลยหลบหลีกควินซี่ drop น้ำหอม แล้วตัวเองก็ drop ด้วย ลิงก์ด้วย พอดูได้ แต่ผมไม่ให้
โอเค ก็ถือว่าพอดูดี พอดูได้ ไม่ถึงกับเก่งนะ
พอดูได้
ผมให้คะแนน
แต่ในการลิงก์นี่แหละ
เป็นตัวที่พอเล่นได้ มีประโยชน์ไปทางลิงก์ซะมากกว่า
ฝากคลิปนี้ไว้
โอเค ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ